ครับสวัสดีครับ ก็ เอ่อ <coughs> คุยเรื่อง คำสอนพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมนะครับผม ก็ เห็นเอ่อ คนสอนธรรมนะครับ ก็ ดูว่า <coughs> ยัง เอ่อ เรียกว่า เขาเข้าใจว่าเขาบรรลุนะครับเขาเข้าใจว่าเขาบรรลุเขาก็สอนธรรม นะครับ เอ่อก็ไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นสิทธิของใครของมันนะครับ ก็เป็นสิทธิของคนฟังนะครับจะเชื่อใครก็ แล้วแต่ใครจะเชื่อใครนะครับ แต่คน ที่สอนก็เอาเอายึดนะยึดหลัก ที่ ที่ถูกต้องดีงามเท่านั้นมาสอนนะครับ เออ ถ้าเกิดว่า สำนักไหนนะครับช่องไหนเขาสอน เอ่อ ทำลาย <laughs> บางคนไม่รู้ตัวนะครับทำลายทำลายยังไงก็คือว่า ก็ลองคิดดูนะครับ อยู่ในประวัติพระพุทธเจ้านะครับ มีไหมท่าน เคยเห็นไหมว่า พระพุทธเจ้านะครับ พาทำ มีแต่ท่านบอกให้ ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของไม่ ผิด ใน เรื่องกาม เอ่อ ไม่พูด โกหกนะครับ ไม่พูด แล้วก็ไม่ดื่มสุรานะครับ อ่าแต่ว่าคนสอนเองนะครับ ก็ไปทำ อ่าเรื่องห้าข้อนี้นะครับผิด ทำเห็นเห็นทำแบบ อันนี้คือเขาเสื่อมเขาไม่รู้ตัวนะครับก็คนที่ คนที่จะเสื่อมก็คือตัวคนสอนนั่นแหละนะครับ อ่าแต่เนื้อหามัน ถูกหรือผิดก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวคนสอนเนี่ยเสื่อมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในความเสื่อมนะครับ คือแค่ศีลข้อห้า ห้าข้อก็ยัง ไปทำให้มัน นี่แหละเขาเรียกว่า ทำลาย ทำลายคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับ อืม แต่ไม่รู้ตัวนะครับยังภูมิใจอยู่ว่าตัวตัวสอนคนได้ดีนะครับ น่าสังเวชจริงๆนะครับ โดยเฉพาะศีลข้อห้านะครับ ศีลข้อห้า เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนหากินแต่ว่า กลับไปทำลายนะครับแม้แต่ศีล ศีลห้าข้อนะครับข้อที่ห้าก็ยังไม่ ไม่ให้เกียรติพระพุทธเจ้านะครับ ไม่รู้ตัวยังภูมิใจอยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แต่จะใครจะใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของใครเรื่องของมันนะครับ แต่ดูแล้วทุเรศนะครับ ดูแล้วทุเรศทุลังนะครับ ก็ สมัย โบราณนะครับ ที่เขา แต่ก่อนยังพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ใช่ไหมครับ คนก็จะทำแบบ พระฤาษี ดาบสสมัยก่อน นะครับชนินนะบูชาอ้อนวอนนะครับ ทรมานนะครับ เห็นไหม คือ อะไรที่ยังไม่มีใช่ไหมครับ ก่อนพระพุทธเจ้า จะมาตรัสรู้เนี่ย เขาก็ทำแบบ แบบพระฤาษีนะครับ ทรมานมั่ง นะครับอดข้าวมั่งนะครับ นอนตากแดดมั่ง บูชาไฟนะครับ อ้อนวอน จากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ พอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะครับ พระองค์ตรัสรู้ สอนปัญจวัคคีย์ครั้งแรกก็คืออริยสัจสี่
ป้อมสองหกศูนย์ผู้ใหญ่ห้าครับ
มรรคแปดแล้วก็ขันธ์ห้านะครับสามอย่าง
สองแปดค่ะ
นะครับ แต่นี้ปัจจุบันนี้นะครับ เท่าที่ดูช่องต่างๆนะครับ ก็จะไป ไปอย่างอื่นนะครับ <laughs> ไป ไปเอาอย่างอื่นนะครับไม่ไม่เน้นสอนสามข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้สามข้อนี้ แต่ก็ยังพากันไปทำแบบสมัยพระฤาษีอยู่ใช่ไหม มันจะจบได้ยังไง ถูกไหมล่ะ แล้วก็ ไม่ยอมไม่ยอมดูไงไม่ยอมดูว่าพุทธไม่ยอมดูไม่ยอมฟังว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรใช่ไหมก็ดื้อทำแบบ เจ้าสำนักพาทำอะไรก็ทำอย่างนั้นไปนะครับ เออเชื่อเชื่อเจ้าสำนักแต่ว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้านะครับ เคยเห็นพระพุทธเจ้า พาพาทำอะไรไหมล่ะ ไม่มีนะครับเท่าที่เห็นก็คือพระพุทธเจ้านั่ง เรียกว่าเทศแต่ว่าก็คือพูดนั่นแหละ นั่งพูดกับอีกชนินเนี่ย อุรุเวลาขยานาทีใช่ไหมล่ะ พูดกับท่านปัญญาโกณทัญญะ วัปปะอัสสชิมหานามะ แล้วก็ อีกองค์จำไม่ได้นะครับ ก็คือท่านนั่งคุยกันแต่แต่ก็เรียก ก็เรียกให้ ไอ้นั่นก็คือว่าพระพุทธเจ้าเทศก็คือเทศก็คือสอนนะ สอนนะสอนก็ไม่เข้าใจก็ถามกลับมานะพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ได้ให้ไปทรมานอีกนะ เห็นไหมมันไม่ใช่วิธีที่พวกเราทำอยู่ไง ที่ถูกก็คือว่า อ่ะ เราทำมาแล้วก็แล้วไปใช่ไหมมันก็ดีใช่ไหมล่ะ ครูบาอาจารย์สอนสมัยก่อนอ่ะท่านรู้แต่ว่าท่านรู้อยู่ว่า พวกเราเนี่ย สอนไอ้แบบที่พระพุทธเจ้าสอนอ่ะยังไม่ได้คือ เอ่อระดับ ความพร้อมอ่ะมันยังไม่พร้อมใช่ไหมท่านก็สอนให้ นั่งสมาธิเดินจงกรม ภาวนาทำทานรักษาศีลไปก่อนถูกไหม แต่เรื่อง อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าเนี่ยพูดไปเขาก็ไม่มีใครสนใจไง
หกล้อส่งน้ำแข็งโรงอาหารยี่สิบห้าป้อมหนึ่ง
ไม่มีใครฟังใช่ไหมล่ะ ก็ต้องบอกให้ทำอย่างนั้นไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่องอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้ามัน เราจะจบยังไงนะเราจะจบเรียนการศึกวิชาของพระพุทธเจ้าได้ยังไงใช่ไหมก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้อันนี้มา เราไปทำอย่างอื่นนะมันจะจบได้ยังไง นั่งสมาธิ ได้สิบวันซ้อนติดติดกันไม่กินข้าว
เข้าไหม
เจ็ดวันสองวันสามวัน มันจะจบตตอนไหนใช่ไหมถ้าเราไม่ไม่ไม่เรียนตัวนี้ถ้าเกิดเราเป็นนักเรียนเราไม่เรียนใช่ไหม เราเป็นครูเราไม่สอนอันนี้ไม่สอนคำสอนพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้มา เออนักเรียนเขาจะจบยังไงนั่งหลับตานึกเอามโนเอาว่าว่าสำเร็จอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่า เอ่อฟังที่เขาคุยกัน ที่เขาสอนธรรมะกันน่ะ คนพูดเขาบอกว่า เออนี่ขนาดเขาบอกว่าเขาจบแล้วนะเออแต่เขาบอกว่าเขายังรู้สึก เออ คือเขาเขาพูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาไม่รู้ว่า จิตกับขันธ์ห้าน่ะมันต่างกันยังไงไง แต่ก็ได้ได้เสียค่าขนมไปแล้ว <laughs> อาจารย์หลอกกินขนมไปแล้วแต่ว่าลูกศิษย์ก็ยังไม่รู้เรื่องไงแต่ตอนนั้นก็คิดว่ารู้เรื่องไง ไม่มีวันจบไง ก็จะมีอีกเยอะนะครับ คิดว่าตัวเองจบแล้วเงี้ย แต่ที่ไหนได้ยัง เพราะว่าถึงท่านรู้อ่ะ รู้หมดอ่ะอ่ะ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอ่ะพูดถูกหมดพูดถูกดิตามตามไม่นี่อ่ะ ฟัง YouTube บ่อยๆสักสองสามวันก็จำได้หมดแล้ว อ่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นความจำไงสัญญาใช่ไหม มรรคแปดมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไล่ถูกหมดเลยอ่าพูดถูกก็ก็พูดตามเขา ฟังสองวันสามวันก็จำได้หมดแล้ว ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจำได้ท่องได้ สุขทุกข์ เฉยๆปรุงแต่งอ่ะ แล้วก็ความจำได้ไหมรู้อ่ะวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจพูดได้หมดไง อ่ะทำไมไม่จบไม่จบเพราะว่ามันมันไม่บริสุทธิ์ไง เออไอตัวคนสอนก็ไม่บริสุทธิ์ พาเขาไป ไปแหกโค้งอ่ะ ทำแค่ศีลข้อที่ห้าก็รักษาไม่ได้ สัมมาวาจาก็ไม่ได้ อัดคลิปมา ยี่สิบ คลิป ก็ว่าแต่คนอื่นตลอดนะ เบียดเบียนทางวาจา ทางใจ ใจมันก็เบียดเบียนมาก่อนไง วาจามันก็เลยเบียดเบียนกลับมา แม้แต่อาจารย์เองก็แค่รู้ ก็บอกแล้วแค่รู้ไง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองไง แต่อาจารย์ก็ยังทำผิดศีลไง ข้อห้า ห้าข้อน่ะ รักษาไม่ได้ครบ แค่นี้ แต่เขาก็พยายามจะพูดว่า เฮ้ย มันไม่เป็นไรหรอกอะไร อ่ะ ไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าจะสอนมาทำไม ก็แหกคอกไง ก็เลยไม่จบเป็นไง ตอนนี้ไอ้มันยังไม่ส่งผล <laughs> บาป บาปมันยังไม่ส่งผล เพราะว่าไปลบหลู่ ไปลบหลู่ศีล ข้อห้านั่นแหละ ไม่ต้องไปพูดไปเยอะหรอก ละสังโยชน์สิบอะไรนะ ไม่ต้องไปพูดเลิศหรู ไอ้วิปัส อาสวัคยญาณ กิเลส นิวรณ์อะไรนั่น เพราะว่าเรื่องเรื่องมันก็คือเรื่องกายกับใจแค่นั้นเอง ยิ่งพูดออกมายิ่ง ยิ่งจบเลยนะ พูดออกมาก็รู้แหละ จิตใจ มันดำมันขาวขนาดไหน ก็ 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 ก็คอยดูนะครับว่า รู้เฉยๆ แต่ว่า
ความดองของผู้ใหญ่
ไม่ ไม่ ไม่พยายามช่วยพระพุทธเจ้าในการ จูงคนไปในทางที่ ที่ดีงามนะครับ ไปทำ สิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ที่พระพุทธเจ้าสอนคนไว้ว่า ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามผิด ในกาม ห้ามพูด โกหก ห้ามด่ากันนั่นแหละ แล้วก็ห้ามดื่มสุราของมึนเมานะ เห็นไหมล่ะ เออ คนสอนก็ยัง ก็ยังกิน กินก็ไม่ว่านะ กินออกสื่อด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวความวิบัติก็ไปหา ทนงตนว่าตัวเองรู้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองไง ทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ เนี่ยคน คนโง่ ไม่รู้จักประเพณีอันดีงาม คนโง่ ไม่รู้ตัวนะครับ แค่มีเงิน เยอะกว่าสมัยอดีตหน่อยก็หยิ่งพยองไง เรียกเสื่อม <laughs> เรียกเสื่อม ทำไมพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้สึกตัวไง ไปเรื่อย อืม เดี๋ยวก็ได้รับผล ได้รับผล ก็ อย่าไปทำนะครับ ใครเขาก็ ใครเขาก็กินเป็นหรอก หมาก็กินเป็นหรอก ภาษากินเหล้านะ ไม่ต้องมากินโชว์หรอก เด็กอนุบาล เด็กเกิดเมื่อวานเขาก็กินเป็นเหล้า ไม่โชว์ทำไม โชว์ความโง่ตัวเองแท้ๆ สวัสดีครับ